หนึ่งในพื้นที่สามสมุทรที่เจอการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำก็คือที่สมุทรปราการนะครับที่นั่นเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของบ่อกุ้งคนเลี้ยงกุ้งจะได้รับผลกระทบเยอะครับแต่ สิ่งที่เกษตรกรเขาร้องเรียนเข้ามาไม่ได้มีแค่ปลาหมอคางดำนะครับแต่ที่นั่นมีปลาหมอมายันซึ่งเขาบอกว่ามันร้ายกาจไม่แพ้กันครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับทดลองผ่าท้องปลาหมอคางดำแล้วก็ปลาหมอมายันในบ่อกุ้งนะครับเปรียบเทียบให้เราดูชี้ให้เห็นถึงการเจริญพันธุ์ของปลาทั้งสองชนิดที่มันต่างกันครับพบว่าปลาหมอมายันนั้นมีเนื้อและเกล็ดที่อ่อนนุ่มกว่าลำไส้ยาวสองเท่าของลำตัวขณะที่ปลาหมอคางดำเนื้อและเกล็ดหนาและแข็งลำไส้ยาวกว่า สี่ถึงห้า เท่าของลำตัวครับ ผ่าเสร็จเนี่ยเกษตรกรตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับ ปลาหมอคางดำสามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมขยายพันธุ์ได้ดีกว่าปลาหมอมายัน เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งกังวลนะครับว่าถ้าปลาทั้งสองชนิดผสมพันธุ์กันมันจะเกิดปลาหมอสายพันธุ์ใหม่หรือไม่
เหมือนสีสีสันมันสวยขึ้น
มาอันเกล็ดจะบางครับ แล้วลำไส้จะไม่ยาวมากครับ น่าจะประมาณสองสองเท่าของตัวปลาได้ครับ
ส่วนคางดำล่ะครับ
ส่วนคางดำคางดำจะมีลักษณะเกล็ดที่ค่อนข้างจะแข็ง จะแข็งกว่าคาจะมามายันเยอะครับ ลำไส้น่าจะยาวประมาณสี่เท่าของตัวปลาได้ครับ ยาวยาวกว่ามามายันเยอะครับ
ประมงจังหวัดสมุทรปราการบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลวิจัยจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับแต่เบื้องต้นสั่งการให้กำจัดแหล่งขยายพันธุ์ของปลาทั้งสองชนิดแล้วครับ